สวัสดีครับข้างหน้าคือ เขาสอยดาวนะครับ เขาสอยดาวนะครับ ไม่ใช่ภูสอยดาวนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอ มะขาม จังหวัด จันทบุรีนะครับ เช้านี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมานะครับ ฟ้าคือวันนี้ 30 ตุลาคมนะครับ เวลา 9 นาฬิกา โป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อน 15 กิโลครับ จะรีวิวขึ้น เขาแหลมให้ดูนะครับ เขาแหลม แหลมก็เขาที่สวยนะครับ โอ้มีไอหมอกไอฝนครับ ครับสวยจังเลยครับ แล้วก็ จะพาท่าน ขึ้นสู่ ข้ามขึ้นไปข้างบนเขาแหลม ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอสอยดาว ของจันทบุรีแล้วจากนั้นก็เข้า อำเภอ วังสมบูรณ์ วังน้ำเย็น เขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ประมาณนี้ ครับซ้ายมือเนี่ย ต้องไปแหล่งท่องเที่ยวนะอันนี้วัด เพนแล้วก็ทางซ้ายมือนะครับ เป็นวัดเขาประจบนะครับ สวยมากต่อไป เขาประจบ มีอุโมงค์นะครับ มีต้นไม้ใหญ่ต้นโพงเนาะแล้วก็มี เป็นทางเดินลอดใต้ต้นไม้ใหญ่มาก ถ่ายรูปสวย แล้วก็มีน้ำตกเนาะมาจากเขาสอยดาว เป็นลำธารแล้วก็มี อะไรนะแล้วก็มีรีสอร์ทเต็มนะครับร้านกาแฟสวย แล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำ ข้ามคลองนะลำธาร แล้วก็มี โบสถ์สวยมากเหมือนสมัยล้านนาล้านช้างนะครับ คือต้นไม้คือมีทุเรียนข้างทางมีรีสอร์ทมาก ต้องไปดูครับ รีสอร์ท ที่พักก็20 กว่าที่ สวยมากเลยครับ แต่ฝนฟ้าเนี่ยเย็นฉ่ำทั้งปีนะครับ จะมาซ้ายมือนะพูดถึงซ้ายมือเมื่อกี้ ลองไปดูนะครับ เขาบรรจบวัดเขาบรรจบตำบลมะขามฉนำเลย อำเภอมะขาม นี่ก็จะพารีวิวขึ้นเขาแหลม สวยเลย ฝนตกมากเลยครับใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็พา จะขึ้นครับเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนแล้วปึ๊บ ครับ ครับ คือโป่งน้ำร้อน ระหว่างรอยต่อ มะขามกับอำเภอโป่งน้ำร้อนแต่ตัวเขตอำเภอนะ เขาแหลมนะอยู่ในเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนแล้วนะครับ ผมรีวิวตั้งแต่อำเภอมะขามขึ้นมาก็จะ วันนี้ก็มีความสดชื่นนะครับมีเมฆ ฝนเพิ่งโปรยไปโปรยปลายไป ครับ จะขึ้นเขาช้าๆนะครับสวยทางสวยงาม โอเคครับ ค่อยๆขึ้นแล้วนะครับ กำลังขึ้นแล้วนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ กลืนน้ำลายเล็กน้อยนะ คือน้ำลายมีเจอด่านตรวจนะครับถ้าเราไม่ทำได้ ครับตรงนี้ภาษีคนต่างด้าวอะไรเพราะขวามือนะ คือชายแดน กัมพูชานะครับ ขึ้นมาบรรยากาศครับชมทิวเขาโอ้สวยมากครับ นี่ขึ้น โอ้บนมีน่าจะมีฝนโปรยหน่อย สวยๆสวยๆครับ ทางกดนะครับปิ้งงู ล่างทางก็ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ชมธรรมชาติสวยครับ ใครวิ่งช้าก็ชิดซ้ายใครวิ่งเร็วก็ชิดขวานะครับ ก็จะมีฝนตกแล้วนะ โดยส่วนใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนฝนจะตก พอเข้า อีกอำเภอหนึ่งข้างหน้าก็จะไม่ค่อยมี ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ราบข้างบนนะมันเป็นที่ราบสูงอะไรประมาณนั้น นี่ก็อยู่ที่ราบสูง ไม่สูงมากก็สูงนิดสูงระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ราบสูงที่ราบสูงข้างล่างเหมือนขึ้นมาพักหนึ่งก่อน มาช่วงหนึ่งก่อน ครับ นี่ก็ขึ้นผ่านอำเภอเขาแหลมแล้วนะเขาแหลม ก่อนจะขึ้นเขาแหลมก็คืออำเภอมะขาม พอจะขึ้นตีนเขาเขาแหลมก็อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีอันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ทางก็เป็นสูงสูง สูงหน่อยนึง แล้วก็ลาบไป พอไปถึงวังน้ำเขียวก็จะขึ้น เอา จะถึงโคราชแล้ว วังเขียวจะเป็นที่ราบสูงโคราชครับ วันนี้ 30 ตุลาครับ เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับ เดินทางทั่วไทยไม่ไปไม่รู้ ฝนครึมๆ ครับ ฝนตกมาสักครู่นะครับ มีร่องรอยนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้มีตังค์ใช้ ปีมีกะตังค์ใช้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห